โบราณว่าห้ามตัดผมวันพุธ มิฉะนั้นจะเกิดเหตุทะเลาะวิวาทกับผู้อื่นหรือคนในครอบครัว การตัดผมวันพุธจะเป็นเหตุให้เกิดการทะเลาะวิวาทได้จริงหรือ สมัยที่ไทยยังปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เวลาพระเจ้าแผ่นดินจะตัดผมตัดเล็บจะเรียกตัวช่างผู้มีความชำนาญเข้าวังมาเพื่อรับใช้พระองค์และราชนิกุล และมักมีคำสั่งเรียกตัวอยู่เป็นประจำทุกวันพุธ ทำให้นอกพระราชวังไม่มีช่างตัดผมในวันดังกล่าวเลย และคนสมัยนั้นถือกันว่าการตัดผมในวันเดียวกับพระมหากษัตริย์เป็นการไม่เหมาะสม เท่ากับตีตนเสมอเจ้าบางคนถึงกับร่ำลือกันไปต่างๆนานาว่าหากตัดผมวันพุธแล้วจะโดนกุดหัว เมื่อเวลาผ่านเลยไปจึงกลายเป็นความเชื่อว่าตัดผมวันพุธแล้วจะซวยนั่นเอง ความเชื่อเรื่องห้ามตัดผมวันพุธจึงเป็นเพียงการให้เกียรติเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเท่านั้น หาได้เป็นเหตุให้เกิดการทะเลาะวิวาทไม่ ความแยบยลลึกซึ้งและลึกลับของกุศโลบายนี้คือการถวายความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และเหล่าพระราชนิกุล เป็นการแสดงออกของคนไทยที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาช้านาน การกระทำแม้เล็กน้อยที่แสดงออกถึงการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ไม่ว่าจะในทางสัญลักษณ์หรือรูปลักษณ์ก็ตาม ย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ควร แต่การถือเคล็ดไม่ตัดผมวันพุธในยุคปัจจุบันได้เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาโดยไม่ถือว่าการตัดผมวันพุธจะซวยอย่างโบราณว่า